ดูทุกคนลูกแพรมันร่วง ลูกแพรดกมากปีนี้ ดู น้องหมาเดินหาที่ฉี่ ได้ที่ฉี่แล้ว ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันทุกทุกคน สนามหญ้าก็เขียวสวยมากสวยมาก หวานมากทุกคน ลูกเล็กๆนะ แต่ว่าหวาน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ ห่างหายไปนานโนลีกลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้ว เพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวนะ วันนี้ก็เลยอยากมาคุยค่ะ ก็มีเพื่อนเก่านะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนบ้านหรือป้าข้างบ้านนะคะ คือ คือเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเนอะสมัยก่อนที่ที่จะมาอยู่นอร์เวย์ก็คือรอบๆบ้านนั่นแหละค่ะ ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งป้านะอาคนรู้จักนะ คือเพื่อนบ้านนะคะ ก็ติดตามเราทาง Facebook ด้วย ก็เขียนข้อความมา เขียนข้อความมานะคะว่า ก่อนอื่นเนี่ยต้องมาเท้าความก่อนนะคะ ลีมีเพื่อนนะคะ เพื่อนสมัยวัยรุ่น เพื่อนรุ่นเด็กอะค่ะ ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ถ้าใครอยู่ที่เขาใหญ่เนาะเขาอะเขามาอยู่ต่างประเทศ เขามาอยู่หลังลีได้ประมาณปีสองปี เขาจะเป็นเขามาอยู่ยุโรป แต่ลีไม่บอกว่าประเทศอะไรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาดูแล้วเขาเออบางคนดูแล้วเขาจะรู้ว่าเป็นเออเป็นคนนี้เลยอะไรเงี้ย คือเขาก็แต่งงานกับชาวต่างชาติยุโรปเหมือนกัน แล้วเขาก็ มาทำอ่าเป็นลูกจ้างนะคะ เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานทั่วไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเพิ่งมาเปิดร้านอาหารนะคะ เปิดร้านอาหารอยู่ที่ประเทศนั้น เป็นเจ้าของกิจการเองก็เลยมีคือสาเหตุนี้ก็คือเลยมีป้าข้างบ้านที่เมืองไทยนะเพื่อนนะคะ ก็ส่งข้อความมาว่าเออเนี่ยเออคนนั้นน่ะเขาไปอยู่ต่างประเทศนะเขาเป็นเจ้าของกิจการนะเขามีร้านอาหารเป็นของตัวเองทำไมไม่ทำอย่างเขาบ้างล่ะ คือเขามาคุยเนี่ยลีก็คิดว่าเออคิดในแง่ทางดีเนาะคิดในแง่บวก ว่าเออเขาคงอยากคุยอยากเอออยากจะ อะไรอย่างเงี้ย คือเราคิดในแง่บวกก่อนนะ เพราะว่าลีไม่อะไรมากมายกับใครสักเท่าไหร่ คือ ลีอยากจะบอกไว้นะตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเขาดูคลิปนะ เขาก็รู้ว่าลีทำ YouTube คือคือไม่ใช่มีคนเดียวนะก็มีแบบเออเขาเขาพูดเขาพูดในทำนองว่าเออเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังนะเขาเล่าว่าเออเนี่ยคือคือครั้งที่แล้วกลับไปนะคะกลับไปเมืองไทยเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันเขาเป็นญาติญาติกันกับเพื่อนคนนี้ค่ะเขาก็มาคุยกันเนี่ยเออไอเนี่ยมันเปิดร้านอาหารนะรู้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้คือคือถ้าลีคิดในแง่บวกก็คือเขาก็อยากมาคุยหาเรื่องคุยกับเราแต่อีกแง่หนึ่งก็คือเขาอยากจะมาคุยโวโอ้อวดเราก็คิดได้สองแง่สองง่ามแต่ว่าแต่ว่า ลีก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าที่มาทำคลิปนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะเสนอความรู้นิดหน่อยคือคือประสบการณ์นิดหน่อยว่าทำไมอะไรยังไงถึงการเป็นเจ้าของกิจการอยู่ต่างประเทศกับการที่จะเป็นลูกจ้างมันต่างกันอย่างไรแล้วเราชอบแบบไหนนะเดี๋ยวลีมาเล่าให้ฟังค่ะ คือแต่ละประเทศกฎบทตัวบทกฎหมายของแต่ละประเทศมันต่างกันนะทุกคนทั้งภาษีค่าครองชีพแล้วก็ประชากรความต้องการของประชากรของแต่ละประเทศลียกตัวอย่างประเทศนอร์เวย์เนี่ยประเทศนอร์เวย์ค่าครองชีพค่อนข้างสูงภาษีค่อนข้างแพง การที่เธอระหว่างลีจะเปรียบเทียบระหว่างเป็นเจ้าของกิจการกับ เป็นลูกจ้างนะคะคือแล้วแต่ความชอบคือคนที่จะทำเป็นเจ้าของกิจการเปิดเป็นร้านอาหารร้านขายของชำหรือร้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลีชอบที่จะเป็นลูกจ้าง การเป็นเจ้าของกิจการที่นอร์เวย์เนี่ยคือ ค่าเช่าค่ะค่าเช่าถ้าคุณไม่มีไม่มี ร้านเป็นของตัวเองเนี่ยค่าเช่าไปแล้วค่าภาษีขายของได้เท่าไหร่หรือทำกิจการได้เท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ภาษีไปแล้ว เงินป่วยนี่ลีไม่แน่ใจนะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ไหนจะจ้างลูกจ้างลูกจ้างป่วยเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายให้ลูกจ้างด้วยแล้ววันหยุดที่สำคัญคือวันหยุดคือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยคือคือถ้าปิดกิจการปิดร้านนะคะปิดร้านคุณก็จะไม่ได้รายได้ตรงนั้นแล้วก็ จะมานั่งเขาเรียกว่าอะไรล่ะมานั่งคิดมากว่าเออเราจะได้รายได้เท่าไหร่แต่เดือนนี้ได้ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือวันหยุดไม่มีตายตัวจะไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้สำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวนะแล้วก็ที่สำคัญคือเงิน เงินพักร้อนเราก็จะไม่ได้เพราะเราเป็นเจ้าของกิจการเองแล้วที่สำคัญคือการจ้างลูกจ้างอ่ะทุกคนลูกจ้างอ่ะถ้าเราทำเองเราก็เหนื่อยเองแต่ถ้าเรามีลูกจ้างเนี่ยอย่างที่บอกคือไหนจะค่าเงินลาพักร้อนลูกจ้างลูกจ้างป่วย แล้วการหาลูกจ้างที่เนี่ยนะคะทุกคนถ้าไม่ให้ญาติพี่น้องกันหรือเอาคนรู้จักมาทำเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องเอ่อ เอ่อทำตามกฎหมายของที่นี่นะก็คือวันลาพักร้อนวันหยุด แล้วก็เงินพักร้อนลูกจ้างลาป่วยเนี่ยคือเราคือเราเสียนะทุกคนถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการส่วนนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือการเป็นลูกจ้าง ยกตัวอย่างลีค่ะทุกคนลีเป็นลูกจ้างมาตลอดนะคือตอนที่อยู่กับแฟนคนแรกลีก็อย่างที่บอกคลิปเก่าๆนู่นลีบอกมาหลายคลิปแล้วว่าลีได้งานทำเลยเป็นลูกจ้างเป็นบริษัทก็คือบริษัทเอกชนนะก็คือเป็น เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะแปดปีที่ลีทำงานเป็นลูกจ้าง คือวันหยุดตายตัว นั่นก็คือเป็นงานเอกชนนะคะ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ลีมาเจอกับแฟนคนปัจจุบันนี้ ช่วงนั้นลาออกจากงานก็คือหยุดงาน ปิดปิดเขาเรียกว่าปิดแผนกนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นคือช่วงฟองสบู่ ก็คือปิดแผนกลีก็มาเจอกับแฟนคนนี้พอดี แล้วก็ลีก็ถามกับแฟนว่า คือลีอยากมีร้านขายของชำขายของเอเชียเป็นของตัวเอง แฟนลีก็ อธิบายให้ฟังว่าเออเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเธอเป็นเจ้าของกิจการนะเธอจะไม่มีวันหยุดฉันจะไม่ได้ไปช่วยเธอขายนะเสาร์อาทิตย์ฉันก็จะหยุดอยู่บ้านหนึ่งปีฉันมีวันหยุด ห้าอาทิตย์ฉันก็จะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ต่างประเทศเธอก็ไม่ได้หยุดนะเธอจะเอาไหมฉันช่วยเธอได้นะแฟนลีก็อธิบายให้ฟังตอนนั้นลีก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่เนาะแฟนก็อธิบายว่าเออเธอจ้างพนักงานเธอก็ต้องเธอก็ต้องเอ่อเสียค่านู่นค่านี่ให้เขาถ้าเธออยู่ร้านเองอยู่คนเดียวอยู่ได้ไหมเวลาเธอป่วยเนี่ยเธอจะปิดร้านได้ไหมจะไม่มีใครช่วยเธอนะเวลาเธอป่วยอะไรเงี้ยแฟนก็จะอธิบายให้ฟังลีก็เลยมาถึงบางอ้อลีก็เลยตัดสินใจเลือกสมัครงานที่ลีทำอยู่ก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลก็เป็นงานของรัฐบาลก็เป็นลูกจ้างอีกโอ้โหแบบคือมันคือคือคือลีคิดถูกค่ะทุกคนลีคิดถูกมากที่เลือกที่จะเป็นลูกจ้างเพราะว่าอะไรรู้ไหมข้อดีเลยนะข้อดีอ่ะ คืองานที่นี่เป็นลูกจ้างมันไม่ได้เป็นลูกจ้างแบบถูกกดขี่เหมือนที่เมืองไทยจะไม่มีบริษัทหรืออะไรมากดขี่เราทั้งหัวหน้าทั้งระบบการทำงานไม่มีการกดกดขี่ข่มเหงหรือเอาเปรียบเราเราสามารถที่จะเรียกร้องตรงนั้นได้ แล้วหลักๆเลยคือหนึ่งวันหยุดค่ะทุกคนมีวันหยุดประจำหนึ่งปีมีห้าอาทิตย์คือไปเที่ยวต่างประเทศได้เลยไปเที่ยวกับเมืองไทยได้เลยที่เราก็ได้เงินแล้วเงิน holiday ก็ได้ทุกปีนะคะเดือนมิถุนาก็จะได้เงิน holiday ทุกปี แล้ววันหยุดตายตัวเสาร์อาทิตย์คือเขากำหนดให้เลยคือที่นี่ทำงานเป็นชั่วโมงนะทุกคนกำหนดให้เลยว่าถ้าคุณทำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย คือบางที่เนี่ยบางครั้งก็จะไม่สามารถทำ overtime ได้ก็คือทำ โอ ที ได้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณทำได้แค่นี้ก็แค่นี้ก็คือคือเขาแบบเออคือป่วยค่ะทุกคนที่สำคัญคือป่วยสวัสดิการดีมากเวลาคุณป่วยเนี่ยไม่ต้องไปหาหมอค่ะแปดวันคือนอนอยู่บ้านโทรไปบอกหัวหน้าเพื่อนร่วมงานว่าป่วยก็ได้เงินแล้วก็ที่สำคัญคือป่วยนานป่วยป่วยแบบเออป่วยนานเลย สามสี่ เดือนห้าเดือนเป็นปีก็ยังได้เงินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตกงานนะคะทุกคนช่วงตกงานแรกๆตกงานแรกๆสามเดือนแรกได้เงินเดือนนะคะได้เงินเดือนปกติช่วงสามเดือนเนี่ยที่เราตกงานเนี่ยเป็นช่วงที่เรากำลังจะหางานใหม่เราก็จะได้เงินตรงนั้นก็คือ permittering ก็คือเขาเรียกว่าอย่างนี้เนาะภาษานอร์เวย์ก็จะได้เงินช่วงนั้นสามเดือนช่วงที่เรารองานหางานใหม่แล้วที่สำคัญคือถ้าเราท้อง ลาคลอดค่ะทุกปี แปด เดือน หนึ่ง ปีเลี้ยงลูกอยู่บ้าน เราก็ได้เงินถ้าเราเป็นพนักงานประจำคือบรรจุแล้ว คือเราเป็นลูกจ้างประจำบรรจุแล้วเนี่ยคือได้เงินเดือนค่ะคลอด แปด เดือนเนี่ยอยู่เลี้ยงลูกอยู่บ้าน แปด เดือนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเงินเดือนเราได้เท่าไหร่เราก็ได้ตรงนั้น ถ้า หนึ่ง ปีอยู่บ้านก็เงินเดือนก็จะลดลงนะ ก็กลับมาทำงานได้อีกค่ะทุกคนถ้าคุณบรรจุแล้วลาคลอดทำงานคือคือคือสวัสดิการมันต่างกันค่ะแล้วที่สำคัญการที่จะเป็นลูกจ้างทุกคนมันจะผ่อนคลายไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวล เกี่ยวกับเงินเงินทองทองอยู่เราจะเดือนนี้จะได้เท่าไหร่เดือนนี้ได้เท่าไหร่คือคือเราได้ตายตัวเรารู้ว่าเออเงินเดือนออกแล้ววันที่สิบสองของทุกเดือนเงินเดือนออกแล้วมันได้เงินตายตัวเราก็จะไม่ซีเรียสวันหยุดก็ผ่อนคลายคือคือไม่คิดมากค่ะทุกคนไม่คิดมากคือคือมันแล้วแต่ความชอบนะคือจะถามว่ารวยไหมถ้าเรารู้อุ้ยขออภัยค่ะทุกคนพึ่งถ้าเรารู้จักใช้เงินรู้จักออมรู้จักเก็บ ส่วนไหนใช้ส่วนไหนเก็บส่วนไหนฟุ่มเฟือยเนี่ยคือไม่ต้องรวยค่ะคืออยู่ได้สบายแค่สบายใจสบายกายคือมีบ้านมีรถมีงานทำชีวิตของคนนอร์เวย์จะเป็นอย่างนี้คือ slow life ค่ะทุกคนคือเขารู้ว่าว่าแก่ตัวไปเนี่ยก็ทำงานเขาแก่ตัวไปเขามีเงินเกษียณกินเขาก็ไม่เดือดร้อนไม่อะไรมากมายคือตรงนี้อะค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะคุณจะเป็นเจ้าของกิจการเองหรือจะเป็นลูกจ้างมันแล้วแต่การเลือกของแต่ละคนนะ เมียฝรั่งนอร์เวย์หลายๆคนนะคะก็อาจจะรู้ตรงนี้รู้ดีกว่าลีด้วยก็ก็นะแล้วแต่อย่างที่บอกคือคือแล้วแต่การเลือกก็คืออยากให้ให้นะคือใครที่มาดูคลิปนี้นะคะหรือคนไทยหรืออ่าคนที่มีความคิดคิดที่เออต่างจากลีนะก็ก็เขียนคอมเมนต์ได้นะคะ คือชอบแบบนี้จริงๆ <laughs> คือน้องหมากับทุกคนได้เวลาออกไปข้างนอกแล้วเที่ยงกว่าแล้วลีต้องพาเขาออกไปฉี่อึไปฉี่พาไปข้างนอกแล้วค่ะก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนกลับมาอีกครั้งนะคะโทรศัพท์ลีขออภัยนะเพราะว่าเสียงหายหายขาดขาดก็คือยังยังยังเครื่องใหม่ยังไม่มานะคะรออีกประมาณสองอาทิตย์ค่ะ สองสาม อาทิตย์ ตอนนี้ก็ใช้เครื่องเก่าก็เสียงเบาๆหายๆก็ขออภัยด้วยถ้าเพื่อนๆรำคาญนะก็ทนรับฟังไปนะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับลีหน้าจออีก เป็นระยะระยะนะคะลีจะไม่ห่างหายไปตลอดก็เข้าไปดูคลิปช็อตได้นะคะทุกคนก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ